ของไอ้ของ
เอาของฟ้องอ่ะฟ้องอ่ะของฟ้อง
พอเองแก่แล้วเองไปก่อนเฮ้ยหมอยิ้ม
ช่วยกันแกะ เฮ้ยระวังนะลูก นี่คืออะไร
กับเรายังต่อมันหนู
ชิ้น อ๋อ ชิ้นแรกกบดาวดินสอโอเค
นี่หนูอยากจะยิ้มมันยิ้มเธอเป็นคนเหมือนเรานะ
เอาเหลืออีกหลายชิ้นค่ะลูก อ่ะวางส่งให้พ่อส่งให้พ่อ
เร็ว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 
ส่งให้พ่อไป
ขยะทิ้งใส่ถังข้างล่าง
ถูก
อ่า แล้วก็หยิบของขวัญมา
ถูกถูกใจถูกใจหลายอย่างเลยนะ
อืมเดี๋ยวนี้อันนี้เอาเดี๋ยวนี้เอาขน
มาเดี๋ยวปะ
อ่าฟ้องว่าว่าขยะอ่า
ของตุ๊กตาไอ้ไอ้พวกนี้กลับ
อืม
อ่า
เอานั่งดีๆลูกไม่เอาไม่เอานั่งดีๆอ่ะชิ้นที่สองอะไร
ยิ้มยิ้มทำไมไม่อยากแกะ อ่ะครับแกะโบให้มา ไม่เป็นไรขอเถอะ
ตุ๊กตานี่
อ่ะให้ช่วยฟอมาแกะกัน
เดี๋ยวมึงก็เอาขึ้นหน้ารถ
เอาขึ้นหน้าเลยแกะกระเป๋า
อีวี่ไอ้จ้าว่าใส่กระเป๋า
ไอ้บ้าแกะ
กลับบ้านได้ไหมใส่กระเป๋ากลับบ้านนะ
ก็แต่วันนี้เดี๋ยวเราให้
ใส่ใส่กระเป๋ากลับบ้าน
อันนี้วางข้างบนก็ได้พี่
กล่องดินสอ
พี่พี่แกะตรงนี้ก็ได้ลูก
กล่องดินสอเหมือนของอมยิ้ม
สวยไหมสวยไหมไหน
โอ้ยใหญ่กว่าของ
ชอบไหม
ชอ
อ่า ให้พ่อฝากพ่อไป
บต่อไปอันนี้
ให้ให้ให้แม่จับเก็บ
ให้ไปจับไป
อันนี้ของใครเนี่ย
พ่ออะไรร่วงอ่ะ
ใครให้ โอ้
อันนี้อ่ะอันนี้อ่าแกะช่วยกันแกะช่วยกันแกะอ่าชิ้นที่สามชิ้นที่สาม
เดี๋ยวรอเดี๋ยวลองรอแป๊บหนึ่งอ่ะวางรอ
เอียงวะ เอียง อันนี้สี่แกะโบให้
ชิ้นที่สามดูซิว่าอะไรแกะออกเอาแกะออกมาดิลูก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันต้องแกะออก
อ่ะแล้วนี่ของใครอ่ะ อ๋อสองชิ้นเลยเหรออุ้ยตายแล้ว
สามครับ
เหรอโอ้โห
มีแต่การเรียน
อันนั้นอะไรอ่ะ
แกะโบก่อน
อะไรอะไรไหนเปิดมาดูดิ
กบเหลา
อ่าก็แล้วอ่าให้แม่จับส่งให้แม่จับไปแม่จับ
กระไรแก้ว
พวกเรานี่ไว้ให้ไปโรงเรียน
อ่าชิ้นต่อไป
ไอตัวปั่นให้อยู่บ้าน
ใช่เอาไว้นู่นเลยเดี๋ยวก็หาย
ใช่ดีฮะ
เฮ้ยหนักจังวะอันนี้ฟังมา
นมทิวอ่ะออกมาลูกเข้ามา
ไม่ไหวอ่ะ
แม่ทิวเข้ามาทางนี้ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้แม่ทิวให้พี่พี่ทิวแกะด้วยสิลูกโอ้สีอ่ะสี
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่ฟ้องเดี๋ยว
อ่ะให้แม่จับเก็บ
อ่ะอีกอันนึงอ่ะ ชิ้นต่อไปอ่ะวาง
อ่ะ
โบก่อน
อุ้ย
ไอ้บ้าอันนี้อะไรเองทำจำแต่ว่าเองโดนฟัน
ยาย ยายบรรเลงบรรเลงบรรเลง
ยากกัด ไอ้ฟ้าเล่น
เอาดีๆฟ้องดีๆ เดี๋ยวมันร่วงลูกทำ
ฟ้องดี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 
นี่คืออะไรอ่ะ
ดี
ทำไมไม่เอาขึ้นมาข้างบนอ่ะพี่
ดินน้ำมัน ดินน้ำมัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สลาม
แตงโม
ๆ ไม่ใช่สลามเป็นดินเป็นดินน้ำมันนี่แหละ
สลามมา
แต่ว่ามันแบบว่า
เป็นดินน้ำมันที่เราเล่นตอน
อ่ะแกะแกะออกมาดูดิ
เออเอออ่าแค่นั้นพอ
อนุบาล
แกะ
แค่นี้พอลูก
ไหนไหนเอาออกมาดูสิ
มันเป็นคล้ายๆมันเป็นดินน้ำมันแหละไม่ใช่สลามหรอก
มีอะไรไหม อันนี้พ่อซื้อให้ใช่ไหม
ตรงเดียวนั้น
เดี๋ยวอันใหญ่ใจเย็น
ไอ้อย่างนี้มันคือไอ้ดินน้ำมันที่เล่นตอนอยู่อนุบาลหนึ่ง
คืออะไรลูก ใช่ไหม
อืม
ใช่เหรอดีมากเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ไหมลูกอ่าไหนจกออกมาดูดิ
ใช่
คล้ายๆดินน้ำมันแหละ
ดินน้ำมันหนูเคยดู
นั่นไง
อ๋อ
เฮ้ยมันหนักเหมือนดินน้ำมันหนึ่งค่ะ
อันนี้คือดินน้ำมันเหรอพี่จับ
ดินน้ำมัน
นี่ชอบสี
เล่นได้ไม่อันตราย
อ่าอ่าเล่นได้ไม่อันตรายอ่าให้แม่จับ
อ่ะให้ให้แม่จับเก็บให้แม่จับเก็บ
ให้แม่จับไป เอานี้ไป ไม่เอากล่องไม่ต้อง
ขยะ ขยะไว้นี่เดี๋ยวผม
ให้แม่จับเอากล่องสุดท้าย เอาของอ้วนมาด้วยตุ๊กตา
เอาของ อ้วนก่อนของพี่อ้วนก่อน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เดี๋ยว
มันจะเปื้อนไม่เอาเดี๋ยวแค่นี้เธอก็ทำ
ให้ให้ให้คิวอุ้มไว้
ไม่ไม่จับมาใส่ได้
จะโดนหัวผมอีกแล้วเดี๋ยวหัวเดี๋ยวหัว
เพราะ อ่าช่วยกันแกะอ่ะอ่ะอ่ะ
แกะ
เก็บไว้ลูกคิว
แกะ
จะบ้าตาย
แล้วมันเป็นกล่องสีขาว
เมทิวเร็วจัดการช่วยดึง เออ ช่วยกันดึงเลยเบาๆลูกเบาๆ
ดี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 
ค่อยๆ เดี๋ยวหอมร่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเบา
เบาๆเบาๆบอสใส่นี่ไงบอสให้อะไรนี่
เดี๋ยวเราค่อยเก็บขยะนะ
เอาอะไรวันนี้ยังมีกล่องพับอีกเหรอ
เออไหนดูดิคิวแกะให้แม่หน่อยเนี่ยไอ้แกะให้น้าหน่อย
แล้วอยู่
ยังมีกล่องเพิ่มอีกเหรอเอามีด
นี่นี่เอามาไว้ข้างบนดีกว่าจ๊ะ
เออเอา
หน่อย
โยโยโยมานี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่แม่ให้แม่ให้แม่ให้แม่จับท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาตัดขาตัดขาตัด
ำให้แม่จับทำดิอ่าอ่ารู้ว่าเพื่อนช่วยแกะเอา
อืมอืม
พันต้นต้น
มานี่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 
อ่าเดี๋ยวให้แม่จับ
เฮ้ยไปทำนี่
ให้แม่จับทำ
กล่องเดียวลุง
เออแม่จับทำเห็นไหมแม่จับทำเป็น
เอ้ยกระเป๋า เอ้ย
โอ้ยดูสิ
โอ้ ยหอมก็ดึงออกมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอลซ่า กับอันนอ
อ้า
นี่
ว
เฮ้ยกระเป๋าละ
พ่อยกไปทางนู้นกัน
เอามานี่
ไหนหันหน้ามาดูดิใส่
หัว กันฝน
เดี๋ยวโดนหัวแล้ว
ชอบไหม โอ้ยมันอยากได้แบบลากไงที่หนูเล่าให้พี่เจ้า
ปล่อยอยู่นี่ลูก
กระเป๋าใหญ่หน่อคิดถูก
ฟังไง อ๋อแบบนี้ อันนี้ก็ไปโรงเรียนก็ลากได้เลยใช่ไหมเหมือนอมยิ้มอมยิ้มก็ลากใช่ไหม
ไอ้กระดากันฝนได้
โอ้โห อ่ะอ่ะขอบคุณก่อนสวยๆขอบคุณทุกคนด้วย ขอบคุณนะคะเออ
อืมอันนี้
โอ้ยจะบ้าตาย